ก็สวัสดีแมวបងប្អូនគ្រប់គ្នាបាទ วันนี้ก็สวัสดีพี่น้องนะครับ อยู่กับหัวไฟเทคทีมนะครับ วันนี้ก็จะเอาความรู้มาฝากพี่น้องนะครับ หางบิ๊กจิ๋วอีกแล้วนะครับ หางบิ๊กจิ๋วตัวนี้สาเหตุก็จะมาให้พี่น้องดูนะ ก็เนื่องจากบีบเลี้ยวได้นะครับ แต่มันไม่เลี้ยวนะครับ ก็เราจะไปหาสาเหตุไปเช็คดูนะครับ ว่ามีอะไรเสียหายหรือบกพร่องตรงไหนนะครับ ก็ไปดูพร้อมๆ กันเลยนะพี่น้องนะ ไปกันเลยครับ ตัวนี้ก็ปกติดีนะครับ องศานี่ก็ได้นะ ปกติดีนะครับ ตัวนี้บีบเลี้ยวได้แต่ไม่เลี้ยวนะครับ ก็ไปแกะกันเลยนะพี่น้องนะ ก็น้ำมันเกียร์นี่ก็ถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ก่อนที่เราจะแกะก็ไปถ่ายน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับ ก็มาแกะฝาหน้าก่อนนะครับ ด้วยน็อตเบอร์ 14 โอ้ ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะพี่น้องนะ ต้องมีอะไรผิดเพี้ยนไปแน่เลยนะพี่น้อง ที่บีบแล้วไม่เลี้ยวนะ หรือว่าลูกปืนแตก หรือว่าเฟืองแตกเนาะครับนี่ มาลุ้นกันนะ บิ๊กจิ๋วขาประจำนะครับ เพราะว่าไม่ขาประจำได้ไงนะ ทั้งหมู่บ้านก็มีแต่บิ๊กจิ๋วนะครับ คันนี้น่าจะหลายปีแล้วมั้งครับ คันนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นเบรกในนะครับ ที่แรก ตัวนี้เป็นเบรกใน แล้วก็ไปทำเป็นเบรกนอกนะครับ ขออภัยด้วยไม่ค่อยถนัดนะพี่น้องนะ จับมือเดียวเองนะครับ ตกเลยนะ เป็นยังไง มีอะไรเสียหายไหม เดี๋ยวเราจะมาดูเฟืองก่อนนะครับ เฟืองตัวบนนี่ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เฟืองนี่ก็อยู่ ยังแน่นอยู่เหมือนเดิมนะ เฟืองไม่หลวม ลูกปืนไม่หลวมนะครับ เดี๋ยวมาดูเฟืองเพลาล้ออีกนะครับ อ๋อ ฝั่งนี้ก็อยู่ครบนะพี่น้อง มาดูฝั่งนี้อีก เฟืองนี่ไม่มีปัญหานะพี่น้องนะ อยู่ครบนะ เดี๋ยว พับแขนเสื้อแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อ นี่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปงมดูว่าข้างล่างอ่าง ท้องอ่างนี่มันจะมีเศษเหล็กหรือว่าเศษลูกปืนไหมครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อ๋อ เศษเหล็กก็ไม่มีนะพี่น้องนะ เป็นยังไง เป็นยังไง ถ้าลูกปืนแตกนี่มันต้องมีเศษเหล็กนะครับ งั้นเราก็มาดูเพลากลางบ้างนะ มันแน่นไหมครับ เพลากลางก็แน่นนะครับ ลูกปืนไม่แตก ดูเพลาล้อ เฟืองเพลาล้อนะครับ อ๋อ เจอแล้วครับพี่น้องนี่ เฟืองเพลาล้อนะครับ นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว ตัวปัญหานะครับ นี่ น็อตเฟืองเพลาล้อมันหลุดนะพี่น้องนะ โอ้ อยู่นี่นี่เอง ทีนี้เวลาเราบีบเลี้ยว มันอ้านะครับ บีบเลี้ยว แต่ว่าเฟืองมันไม่อิสระนะครับ เฟืองตัวเพลาล้อนี่มันไปด้วยนะ มันก็เลยทำให้มันไม่เลี้ยวนะครับ สาเหตุมันเนื่องจากน็อตเพลาล้อมันหลุดนะพี่น้องนะ อ๋อ เป็นไปได้ทุกอย่างจริงๆ นะครับ นี่ มองเห็นไหมครับนี่ มันคลายตัวออกเลยนะครับ เราต้องไปขันให้มันแน่นนะพี่น้องนะ เจอสาเหตุใหม่แล้วนะครับ สาเหตุนี่นานๆ กว่าจะเจอนะพี่น้องนะ เป็นทั้งสองฝั่งเลยนะพี่น้องนี่ น็อตเพลาล้อมันหลุดนะ มันคลายออกนะครับ ก็วิธีการเราก็ไปขันน็อตเพลาล้อให้มันแน่นนะครับ ก็ขันทั้งสองตัวแล้วก็เช็คตัวอื่นดูให้หมดนะครับ แต่ตัวนี้น่าจะลูกปืนไม่แตก เฟืองไม่แตกนะครับ อยู่ดีหมดทุกอย่างนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรใหม่ ไม่เสียอะไรเพิ่มนะ เป็นไปได้ทุกอย่างจริงๆนะพี่น้องนะ สาเหตุเล็กๆนะครับ อาจจะมองข้ามนะครับ ก็สันนิษฐานไว้เลยนะครับ ก็ไปหาดูตามที่เราดูมาเมื่อกี้นะครับ ไปไล่ดูเฟืองไล่ดูลูกปืนนะครับ สาเหตุบางอย่างเราอาจจะหาเจอได้โดยตัวเองนะ โดยง่าย ๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็มาขันให้แน่นก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ปิดฝาแล้วก็เติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะ น่าจะเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ หางบิ๊กจิ๋วนี่นะครับบิ๊กจิ๋วรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้รุ่นเบรกในนะทำเป็นเบรกนอกนะครับนี่ครับ ก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ต่อๆไปของหัวไฟเทคทีมนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีความรู้ความอะไรก็ เอามาฝากพี่น้องได้นะครับ เจอกันพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ